สวัสดี สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phonethong OFFICIAL มื้อนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เป็นแอปล็อคที่ใช้ล็อคแอปต่างๆในโทรศัพท์ของเราแอปตัวนี้จะมีจุดเด่นหลายอย่าง โดยเฉพาะแม่นเราสามารถส่งคำสั่งผ่านแชท LINE หรือว่าแชท Messenger แชทหยังต่างๆ เพื่อให้แอปต่างๆในโทรศัพท์เราล็อก ในกรณีที่โทรศัพท์เราตกเหียเสียหาย หรือว่ามีคนขโมยไปเราสามารถใช้คำสั่งส่งเราสามารถส่งคำสั่งต่างๆ ผ่านแชท LINE หรือว่าแอปแชทต่างๆเนาะเพื่อให้แอปในโทรศัพท์เราล็อก และหลังจากแอปต่างๆล็อกแล้ว มันจะถ่ายรูปผู้ที่ถือโทรศัพท์นั้นส่งกลับมายังอีเมลเราอัตโนมัติ และเราจะรู้ได้ว่าผู้ที่ถือโทรศัพท์เราอยู่ในขณะนั้นเป็นไผ ก่อนเราจะไปเบิ่งวิธีการต่างๆว่าจะเฮ็ดแนวใดก็ฝากทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปต่างๆในช่อง Phonethong OFFICIAL กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจะเป็นแนวใดนั้นเอาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยสำหรับวิธีการง่ายๆ อันดับแรกให้กดคลิกเข้าไปที่ Play Store กดคลิกเข้าไปเลยเนาะแล้วให้พิมพ์คำว่า App Lock เป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้ว search บ่ให้ลงเด้อให้กด download แอปตัวนี้เนาะตัวที่ขีดวงกลมสีแดงให้กดคลิกเข้าไปเพื่อ download ข้าพเจ้าจะ download มาไว้ในโทรศัพท์แล้วเนาะถ้าว่าผู้ใดยังบ่ทันได้ download ก็ดำเนินการ download แล้วก็ให้กดเปิด ถ้าเป็นภาษาไทยจะเปิดเนาะภาษาอังกฤษ Open กดคลิกเข้าไปเข้ามาครั้งแรกมันจะให้เราสร้าง PIN หรือว่ารหัส PIN ให้เราสร้างตามใจ
ที่เราสามารถจื่อจำได้
ข้าพเจ้าจะสร้าง 1 2 3 4 หลังจากกดแล้วให้กดติ๊กถูกนี่แล้วก็ป้อนอีกครั้งที่ 2 เพื่อยืนยัน 1 2 3 4 กดติ๊กถูกคือเก่า มันจะถามถ้าว่าโทรศัพท์หน่วยใดที่ support การปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือเราก็กด yes ถ้าว่าหน่วยใดโทรศัพท์เครื่องใดที่บ่ support ก็กด no ไปเนาะข้าพเจ้าจะกด yes เข้ามาในแอปหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีอยู่ 3 แท็บหลักๆ แท็บที่ 1 มัน setting แท็บที่ 2 มัน app lock แท็บที่ 3 มัน screen setting ก็คือตั้งค่าเนาะ app lock ก็คือแอปต่างๆ ที่เราต้องการล็อก แล้วก็ screen อันดับแรกให้กดคลิกใส่เครื่องหมายบวกบนวงกลมสีแดงเนาะกดคลิกใส่เราต้องการที่จะล็อกแอปใดเราก็กดเปิดแต่ให้หลังจากเราเลือกแอปที่เราต้องการล็อกแล้วให้กดเลขบวกอีกครั้งเนาะแล้วมันจะแจ้งเตือนว่าต้องการเปิดอนุญาตเราก็กดเปิดอนุญาตโอเค แล้วเราก็จะกดคลิกเข้าใส่ตัวแอปล็อกนี่กดคลิกเข้าใส่เพื่อเปิดอนุญาต แล้วก็กดให้เป็นสีฟ้า อนุญาตโอเค อนุญาตเรียบร้อยแล้วยังอีกเนาะตัวนี้ต้องได้เปิดอนุญาตตัวแอปล็อกนี่เปิดอนุญาตให้เป็นสีฟ้า โอเคบัดนี้แอปใดที่เราบ่ต้องการให้มันอยู่ในหน้าล็อกนี่เราก็ติ๊กใส่แล้วก็ลบออกเนาะ แล้วถ้าต้องการล็อคแอปใดก็เพิ่มมาแอปอยู่ในโทรศัพท์เราถ้าเราบ่อยากล็อกจะให้ล็อกในกรณีที่ส่งคำสั่งไปให้ล็อกจึงล็อกเราก็บ่จำเป็นต้องเลือกก็ได้ให้เข้ามาที่ตั้งค่าเพื่อกำหนดค่าต่างๆที่มีหลากหลายมันจะมีหลากหลายฟังก์ชันแต่จะแนะนำเฉพาะฟังก์ชัน Observer กับ Remote Control จะแนะนำสำนี้ทำอิฐให้เข้าไปที่ Observer ก่อนเนาะเพื่อกำหนดค่าให้กดคลิกเข้าไปที่หรือว่าบนนี้ เพื่อเปิดกดคลิกเข้าไป อนุญาตกดคลิกเข้าไปบนแล้วตัวทำอิฐนี่ก็คือเลือกจำนวนครั้งที่ป้อนรหัสผ่านผิดจะให้จักครั้งเราก็กำหนดครับจะเลือกเอาครั้งหนึงเลยเนาะและสำหรับตัวที่2นี่ก็คือให้ถ่ายรูปส่ง เข้ามายังอีเมลให้เราเราก็เปิดไว้สำหรับตัวที่3บันทึกวิดีโอและก็แจ้งเตือนต่างๆนี่บ่จำเป็นเนาะ
สำหรับตัวที่ขีดวงกลมสีแดงเดี๋ยวนี้หันให้กำหนดค่าหรือว่าใส่อีเมล ที่เราต้องการให้มันส่งรูป เข้ามายังอีเมลนั้นให้เราเลือกอีเมลเนาะ
และวันนี้เราก็ต้องได้ใส่อีเมลเราจะให้ส่งจากอีเมลตัวใด ในโทรศัพท์ของเรา เจ้าจะเลือกเอาหนึ่งในบัญชีอีเมลครับเจ้าเนาะ จะเลือกเอาอีเมลตัวนี้นี่ตัวทำอิฐนี่เลยนี่โอเค ต้องอนุญาตเนาะ อนุญาต ก็มีแต่สำนี้เนาะสำหรับตั้งค่าตัว Observer แล้วก็ออกไปตั้งค่ากลับมาตั้งค่าตัว Remote Control ตัว Remote Control ก็คือเป็นการตั้งค่าคำสั่งให้เขียนคำสั่งส่งเข้ามายังโทรศัพท์เครื่องนี้เพื่อให้ล็อกโดยการส่งผ่านบ่ว่าจะเป็น SMS บ่หรือว่า WhatsApp หรือว่าส่งผ่าน แชท Line Messenger แอปแชทต่างๆได้หมดเนาะเพื่อสั่งให้ล็อกเราก็กดติ๊กเข้าไปเปิดติ๊กเข้าไปเพื่อเปิดเนาะ แล้วก็กดอนุญาตอีกทีนึงเนาะ อนุญาตแล้วก็กดคลิกใส่เพื่อกำหนด คำสั่งที่เราจะสั่งให้แอปนี้ล็อกเราจะพิมพ์อะไรตามใจเราเอาคำศัพท์ที่เรามักแล้วก็จื่อได้ง่ายที่สุดใส่ชื่อตัวเองบ่หรือว่าใส่ คำศัพท์อย่างต่างๆที่ตัวเองสามารถจื่อได้เนาะข้าพเจ้าจะใส่คำว่าล็อก ก็คือสั่งล็อกเนาะ add lock และสำหรับ ตัวเลือกตัวที่2นี่ก็คือ มันให้เราเลือกว่าเวลาเราส่งคำสั่งไปให้ล็อกหันจะให้ล็อกทุกแอปพลิเคชันบ่ หรือว่าจะให้ล็อกสำหรับแอปพลิเคชันที่เราติ๊กไว้เลือกไว้ก่อนหัน เนาะ สำหรับข้าพเจ้าจะเลือกเอาตัวที่2ก็คือให้ล็อกทุกแอปพลิเคชันเลย เวลาที่ส่งคำสั่งจากแอปแชทต่างๆไปเนาะ และถัดลงมาก็คือตัวแถวที่3เป็น Remote Unlock Keyword ก็เป็นคำสั่งที่ปลดล็อก จะใส่แนวใดก็ตามใจเราเนาะแต่สำหรับข้าพเจ้าจะใส่คำว่า @unlock เพื่อให้จื่อง่ายเนาะ ตั้งค่าง่ายๆ มีแต่ส่ำนี้สำหรับตั้งค่านำใช้แอปนี้เนาะ สำหรับการตั้งค่าอื่นๆก็ให้ทุกคนไปศึกษาเอาเอง และบัดนี้ข้าพเจ้าจะลองตัวอย่างแชทจากโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเข้ามาเบิ่งว่ามันจะล็อกบ่เวลาเราส่งคำสั่งจากเครื่องอื่นมาเนาะ จะทดลองให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะ เมื่อกี้คำสั่งล็อกก็คือ @lock @lock ส่ง เวลาส่งเข้ามาแล้ววันนี้เราเห็นข้อความเข้ามาแล้วเราจะเบิ่งเข้าไปเบิ่งในเครื่องตัวนี้ว่ามันจะล็อกบ่เนาะ เห็นบ่ มันจะล็อกเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเราบ่สแกนลายนิ้วมือหรือว่าบ่ใส่รหัสที่เราตั้งจากแอปตัวนั้นก็จะบ่สามารถเข้าอ่านข้อความตัวนี้ได้ เข้าแอปทุกแอป มันจะบล็อกเบิดนะ เข้าบ่ได้จากแอปเลยเนาะ เข้าบ่ได้เลย จะเข้า YouTube เบิ่ง เข้า YouTube ก็เข้าบ่ได้ มันจะล็อกอัตโนมัติทุกแอป ตัวอย่างบ่ฮู้รหัสสิ ป้อนรหัสใส่บ่ถูก มันจะถ่ายรูปเอาเฮาแล้วก็ส่งไปยังอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะเข้าเบิ่ง มันจะส่งเข้าไปยังอีเมลเป็นที่เรียบร้อย เราจะไปเช็คเบิ่งอีเมลเนาะ รูป เพราะว่าข้าพเจ้าป้อนรหัส ตั้งใจป้อนรหัสผิดเพื่อทดสอบว่ามันจะส่งรูปเข้าในอีเมลบ่เนาะ จะเข้าไปเบิ่ง เห็นว่ามันจะส่งมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เห็นบ่ มันจะส่งรูปมา มันจะส่งรูปเข้ามาในอีเมลอัตโนมัติ จะรู้ได้เลยว่าใครเป็นคนลิ้นโทรศัพท์เราเห็นบ่
ทุกอุปกรณ์ที่เราล็อกอินอีเมลเราไว้ เราจะสามารถเข้าไปเช็คเบิ่งได้หมดเนาะ บ่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปหรือว่าโทรศัพท์เราเครื่องอื่น ลองข้าพเจ้าจะเข้าไปกวดเบิ่งในแล็ปท็อปเนาะ ในคอมพิวเตอร์นี่ เข้ามาเห็นบ่ มันจะมีอีเมล จะมีส่งรูปมา3รูปคือ3รูปคือกันกับในโทรศัพท์ เพราะมันจะส่งเข้ามาในอีเมลเดียวกัน เราสามารถเช็คเบิ่งได้
มันก็จะมีประมาณนี้สำหรับแอปพลิเคชันแอปล็อกตัวนี้ ถ้าว่าลองใช้เบิ่งบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อสอบถามข้าพเจ้าก็จะตอบทุกคอมเมนต์ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อ.